เพราะว่าม.รังสิตเป็นมหาลัยชั้นนำของประเทศไทย แล้วก็มีคณาจารย์ที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิและมีเทคนิคการสอนในระดับ ต้นๆของประเทศไทยครับ จุดมุ่งหมายในการเรียนก็ตั้งเป้าเพื่อนำความรู้ที่ได้ในมหาลัยรังสิตนี้ไปพัฒนาแล้วก็ยกระดับของตนเองนะครับ เพื่อไปเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ครับ ทุกวิชาที่เรียนครับไม่ว่าจะเป็น วิชาการเงินครับ การบริหารครับ การจัดการนะครับ บัญชีก็ดีนะครับ ทุกวิชานะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับองค์กรได้ในทางปฏิบัติที่เป็นจริงได้ครับ สำหรับเวลา 2 ปีในหลักสูตร MBA ครับ เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะจำกัดพอสมควร ประกอบกับการเรียนของผมเนี่ยใช้เวลาในการเรียนซึ่งควบคู่ไปกับการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น การเรียนต้องมีความมีสเกจโดในการ วางไทม์ไลน์ของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ กับการเรียนการอยู่กับครอบครัว เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การแบ่งเวลาในการเรียนการทำงานจะต้อง balance กันเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนผมก็ส่วนใหญ่จะใช้เวลาในช่วงเย็นนะครับ ในการเรียนทบทวนวิชานะครับ ส่วนกลางวันเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานครับ ก็น่าจะเป็นวิชาการจัดการโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทานนะครับ วิชานี้ว่าในการ จัดการการขนส่งนะครับ แล้วก็ระบบการขนส่ง แล้วก็การคำนวณต้นทุนนะครับ รายรับรายจ่ายและค่าใช้จ่ายในค่าขนส่งต่างๆนะครับ ซึ่งวิชานี้ผมก็ สามารถนำไปปรับใช้กับองค์กรได้นะครับ ซึ่งเป็นการคำนวณต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าขนส่ง แล้วก็การคำนวณระยะทางนะครับ ซึ่งปัจจุบันบริษัทผมเองเนี่ยมีการทำการส่งสินค้าด้วยระบบ just in time นะครับ ซึ่งก็เป็นการตอบโจทย์เป็นอย่างดีที่จะนำวิชานี้ไปปรับใช้ครับ